สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปตามหาตู้เต่าบินกันนะคะ ไปค่ะ ไปกันเลย เราเดินหามาสักพักแล้วนะคะ และแล้วเราก็เจอแล้วค่ะ ตู้เต่าบินที่เราตามหา นี่เลย เย้ นี่เป็นครั้งแรกของน้องอั้มเลยนะคะ ที่ใช้บริการตู้เต่าบิน ตื่นเต้นจังเลยค่ะทุกคน ก่อนอื่นก็เลือกเมนูก่อนเลยนะคะ วันนี้น้องอั้มเลือกเป็นเมนูชามะนาวนะคะ แล้วก็เลือกความหวานนะคะ เลือกเป็นหวานปกตินะคะ รับหลอดรับฝาค่ะ จากนั้นก็เลือกวิธีการชำระเงินนะคะทุกคน ตอนแรกอะคือเราใส่เงินสดไปแล้วมันไม่กินแบงค์นะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นวิธีใช้ Shopee Pay นั่นเอง ก็สแกนไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อย รอรับน้ำแบบสวยๆได้เลยค่ะ คือตู้มันเจ๋งมากเลยค่ะทุกคน ข้างในมีคนอยู่จริงๆไหมนะ ทำไมมันอัจฉริยะได้อย่างนี้ น้องอั้มก็เต้นรอแบบสวยๆไปเลยนะคะ ใช้เวลารอประมาณ 60-70 วินาทีนะคะ น้องอั้มตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคน ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันดูนะคะว่าอร่อยจริงหรือเปล่า ได้แล้วค่ะทุกคน นี่เลยชามะนาวของเรา แก้วนี้ราคาเพียง 30 บาทเองนะคะ ถูกมาก ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่จะชิมนะคะว่ามันอร่อยหรือเปล่า อร่อยค่ะทุกคน